สวัสดีครับ FC แล้วก็มายามหนูเนาะกับพานอาร์มวันนี้ฮะหมานไหม
กินไหม
ไม่หมานนะ FC นี้ฮะ ยังฮะหลังแรกยังไม่หมานครับผม ไปเลยฮะหมานไหม
ติดแล้ว
แล้ว เอามาโอ้ FC อันนี้โอเคอยู่1 คะแนน1 แต้ม FC ไหนมาใกล้หน่อย
โอ้ของเขาอ่ะ
เดี๋ยวหนูเริ่มมาเดี๋ยว FC หนูพูดรถเขา ยกทูหน่อย FC ครับ1 แต้มครับผมสวยมากโอเคครับผมเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวใส่ใหม่ครับผม เดาฮะหนูครับข้างในนู่นฮะ ใส่ใหม่ครับผม นะ ใส่ใหม่ครับ อาจจะไปต่อเลยครับ สองหลังครับทีตอนนี้ฮะ ไปต่อครับผม ผ่านอาร์มออกหน้านะซี ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม ดูเพลินๆฮะธรรมชาติมีหลายหลากอารมณ์ครับผม มีไหมฮะ
ติดแล้วครับ
ติดแล้วซีฮะ โน่ FC อีก1 แต้มครับผมแจมแจมแจ๋วแจ๋วแจ๋วฮะ FC หมานหมานฮะหมาน สุดยอดเลย นี่ฮะเป็น ครึ่งเสี้ยวครับผม ใส่ไปต่อฮะ วันนี้ออกมาหาดูหนูครับผมคลิปอ่อนๆเรื่อยๆ หากินด้วยครับผมวิถีชีวิตชาวบ้านหนองไม้นา ก็ต้องหากินบ้างฮะ นี่ก็ต้องอาร์มก็คล่องครับผม อาร์มนำหน้าฮะ
ไปไหนหมดแล้วอ่ะ
ไปต่อครับไป2 แต้มแล้วครับ3 หลัง
นี่หลังนะครับ
นี่อีกหลังนึงครับ FC ดูสิฮะ
หมายไว้ หมายนี้ว่าไง แปว
ไม่หมานะทีหลังนี้ใหม่ ยังไงครับ
อย่างนี้ยังครับ
นี่ก็ยังนะ ยังไง มืดนะเนี่ยสิบรรยากาศ เป็นอย่างนี้นะฮะไฟฉาย บรรยากาศก็ไม่ค่อยแจ้งอะไรครับ บรรยากาศตอนค่ำฮะดึกเดิน3 ทุ่มกว่าเรากำลังหาครับซีไม่รู้ว่า หลงหรือเปล่านะฮะ
หลง
หลงแล้วครับผมอาร์มหลงแล้วน้องอาร์มหลงแล้วครับ เจอไหม
กลับหายครับ
กลับหายแล้วซีหาไม่เห็นเดี๋ยวก่อน หากลับแล้วฮะตัวใหญ่ฮะ กลับหา FC เดี๋ยวหากลับก่อนนะ
ขอบคุณครับ
เชือกขาดเหรอ ฮะ โอ้โห
โอ้โห
รอยมันดิ้น รอยมันดิ้นนะ
อืม
โอ้โหตัวใหญ่มากซีราดิ้นนะหลุดเลยฮะ แหมน่าจะได้จังเลยครับ
โหได้ไงอ่ะขนจะติดอยู่เลยครับ
ขนติดเลยนะฮะ
เออ
โอ้โหขนติดเลยสิหลุดเลยอ่ะ
หลุดหลุด โดนท่าอะไรไม่รู้หลุดหลุด โอ้ขี้
โดนบางทีโดนขาขาดเปล่า
แตกเลยอ่ะ
โดนขาขาดหรือเปล่า ใส่ไปใหม่ครับ
เอาดีๆให้มือ
ใส่ใหม่นะครับใส่เรียบร้อยครับผมดี โอเคครับผม ต่อครับ ใช่ไหม ใช่ป่ะ ฮะ
บอก
ไม่ติดใช่ไหมไม่ติดครับตรงนี้เดี๋ยว ไปต่อครับ ทั้งหมดกี่หลัง อ๋อ ไงแจ๋ว ไม่มีฮะไอหลังนี้ ยังครับ FC นะฮะยังนะอันนี้ ต่อครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังให้ FC ไป มาเอานะฮะ สรุปแต้มสรุป2แต้มนะ FC ฮะ ครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ลุงหวด Channel ครับผมกับน้องอาร์มครับผมสวัสดีครับคลิปนี้ฮะเดี๋ยวเจอคลิปใหม่ต่อครับผม